แถมฟรีครบจบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้น 1 และประกันเครื่องเกียร์นาน 3 ปีนะครับ ก็ฝาก
Audio Jungle.
สวัสดีครับ พบกับพวกเราหรือว่า ร้านบริษัท KRsmartCar หรือว่าเดิมกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์วันนี้พบกับสาขาราชบุรีอยู่ที่อำเภอโพธารามนี่เอง วันนี้พามาพบกับ 2 แคปสูง แบรนด์หลักหรือว่ายี่ห้อหลัก หรือว่าคู่แข่งตลอดกาล ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Toyota หรือว่า isuzu วันนี้พามาเทียบแบบ เอาแบบราคาที่เราตั้งขาย หรือว่าโชว์รูมเต็นท์รถส่วนใหญ่ นำมาตั้งขายกันในราคาที่ใกล้เคียงกัน ตัวนี้ของเรา 2 ตัวจะไม่ เหมือนกันแท้ 100% ตรงที่ Toyota ได้ Minor Change ปัจจุบัน หรือว่าคศ 2022 เลย ส่วนตัว Isuzu เองเป็นคศ 21 แต่มาจด 22 แต่เราให้ เทียบกันตรงที่ราคาจำหน่าย เราตั้งอยู่ที่ 619,000 บาทเท่าๆกัน ตัวนี้จะ ด้อยกว่าหรือว่าอายุจะมากกว่าตรงที่คศผลิต แต่ข้ามมาจดในปี 2022 ยังไม่ใช่ Minor Change ปัจจุบัน เดี๋ยวเราแจ้งเลยว่าตัวของ Isuzu ไม่ใช่ Change ปัจจุบัน แตกต่างอยู่ 2 จุดนะครับ อันที่ 1 คือกระจังจะยังคงเป็นเขี้ยวยาว ส่วน Minor Change ปัจจุบันคุณลูกค้าก็จะคุ้นๆตาตรงที่เขี้ยวตรงนี้จะถูกตัดออกนะครับ ตัดออก ให้สั้นนะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านท้าย 2 จุดหลักๆ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นดำสลับสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์นั่นเอง ถ้าเป็นตัว Minor Change 2021 ต่อ 2022 ก็คือไฟท้าย ตรงนี้นะครับจะดำเสมอมาถึงตรงจุดนี้นะครับ ส่วนไฟท้ายก็จะเป็นเลข 8 ก็ เป็นที่ เรียกขานกันนะครับ ทางด้านท้ายของสองรุ่นนะครับ เดี๋ยวให้น้องพาดู ก็คือไฟท้าย Isuzu ตอนเบรกจะออกมาเป็นเลข 8 ส่วน Toyota จะออกมาเป็นเลข 3 ก็ใบ้หวยกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 83 หรือว่า 38 อันนี้คือตรงรุ่นนะครับ Prerunner จริงๆแล้ว Toyota ตัวแคปที่เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อในเครื่องยนต์ 2.4 จะมีด้วยกัน 2 รุ่น อันนี้เป็น Entry นะครับ เริ่มต้นแต่ว่าได้ Minor Change 22 ก็ คงปรับให้เยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ ด้านหน้า นะครับ Entry ในยุค 2021 ที่เป็นกระจังบรอนซ์เนาะกระจังเทาเทาเข้ม ที่ไม่ใช่ชุบโครเมียมไฟหน้ายังไม่ได้ให้โปรเจคเตอร์มา ตัวนี้นะครับให้มาเลยโปรเจคเตอร์ ก็ได้เพิ่มมา 1 จุดในปี 2022 นะเรามาดู ในราคา 619,000 บาทนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเรามีส่วนลดให้นะครับ ก็มารับชมกันเริ่มกันที่ Isuzu นะครับ ว่ากันชิ้นต่อชิ้นเลย กระจังหน้า ตัวนี้เป็นรหัส Z อันนี้เป็นรุ่น LDA นะครับ โทษที อันนี้คือตัวเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มต้นเหมือนกันแต่ Isuzu มันจะมี Z และก็ ZP ส่วน Toyota จะเป็นตัว Entry และก็เพิ่มไปเป็นตัว Mid เรามาดูออปชั่นที่ได้มาและ แตกต่างหรือว่าหายออกไปมีอะไรบ้าง กระจังหน้านะครับ Isuzu ให้เป็นแบบโครเมียม สลับตัว piano black หรือว่าตัวดำเงานั่นเอง ไฟหน้า เป็นโปรเจคเตอร์ LED มีสปอตไลท์ นะครับ ไฟเลี้ยวจากไฟหน้าถูกย้ายออกมาอยู่ที่กันชนนะครับ ส่วน Toyota ไฟหน้า โปรเจคเตอร์เช่นเดียวกัน ไฟ LED มีเช่นเดียวกัน กระจังหน้าชุบโครเมียม ข้างในเป็นดำเงาหรือ piano black เช่นเดียวกัน สิ่งที่ขาดหายไป ไฟสปอตไลท์ Toyota ในรุ่นเริ่มต้นไม่ได้นะครับ ส่วน ตัวของ Isuzu นะครับเป็น LDA มีสปอตไลท์แต่ไม่ใช่ LED นะครับ เป็นแสงสีส้มธรรมดา ไฟเลี้ยวนะครับก็คงยังอยู่ในตาไฟ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota ยังไม่ได้ถูกนำออกมา ล้อแม็ก ได้ขอบ 17 นิ้วนะครับ สีออกนะครับเทาดำ ให้ยางดันลอปนะครับ แกนเทคนะครับ ใน เบอร์ 25565 17 เป็นยาง AT ส่วน Isuzu นะครับคู่ค้ากันมานาน พร้อมยาง Bridgestone ในเบอร์ 25565 17 เท่ากัน แต่ตัวยางจะเป็น ST นะครับ ST ก็คือ soft ลงมานั่นเอง ยางที่วิ่งได้ทั้งหลังถนนแล้วก็นะครับทางขรุขระส่วนอันนี้จะเป็นเน้นยางขรุขระ ครับเรามาดูภายในกัน ครับนะ ไฟเลี้ยวนะครับ มุมกระจกได้เหมือนกัน มือเปิดชุบโครเมียมเหมือนกัน ตัวหนังสือ โครเมียมนูนเหมือนกันภายใน นะครับ เดี๋ยวให้น้องมาด้านหลังนี่เลยนะครับ ก็ได้เห็นเทียบกันเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าเหมือนกัน กระจกไฟฟ้าเหมือนกันพวงมาลัยมี multifunction Toyota ได้ 2 ด้าน isuzu ได้ 1 ด้านนะครับกุญแจรีโมทเหมือนกัน จอ DVD ไม่มีกล้องหลังพร้อมเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android CarPlay ด้วยนะครับระบบเกียร์ manual 6 speed เครื่องยนต์ isuzu นะครับ 1,900 ซีซี 150 แรงม้า Toyota 2,400 ซีซี 150 แรงม้าเท่ากัน กันชนท้าย มีมาให้เหมือนกันไฟท้ายเป็น LED เหมือนกัน ครับชุดฝาท้ายก็เป็นมือเปิดโครเมียมเหมือนกัน มาวันนี้เรามาเทียบรุ่น 2022 นะครับ 21.22 ของ Isuzu ส่วน Toyota เป็น 2022 ในราคาเท่ากัน มาวันนี้เราลดให้พิเศษเลยนะครับ 20,000 บาท ในราคาจำหน่ายอยู่ที่ 599,000 บาททั้ง 2 คัน คัน จากเดิมผ่อน 12,000 กว่าบาท รับส่วนลดแล้วเงินผ่อนจะอยู่ที่ประมาณ 11,000 กว่าบาท หรือเทียบโดยประมาณ แสนละ 2,000 ดอกเบี้ยมาตรฐานนะครับ 72-84 เดือนอยู่ที่ประมาณ 5% แต่ที่จริงแล้วนะครับยูสคาร์หรือมือ 2 เรามีดอกเบี้ยอยู่ที่ 2% กว่าๆด้วยนะครับ 2.79% อะไรประมาณนี้ ก็ส่วนมากหรือส่วนใหญ่คุณลูกค้าก็จะไม่ได้ค่อยนิยมใช้ เพราะว่าต้องการผ่อนยาวๆ ดอกเบี้ยก็จะขยับขึ้นไปนะครับ ก็เลือกชมรถทั้ง 2 คันได้ที่ KRsmartCar ราชบุรี ตั้งอยู่ที่อำเภอโพธารามตำบลบ้านสิงห์ นะครับติดถนนเพชรเกษมกม 87 2022 แท้นะครับ 2021.2022 619,000 บาท 619,000 บาท รับส่วนลด 20,000 เหลือ 599,000 บาท ผ่อน 11,000 กว่าบาท แถมฟรีครบจบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้น 1 และประกันเครื่องเกียร์นาน 3 ปีนะครับ ก็ฝากกันด้วยกับ 2 รุ่นสีเทาเมทัลลิกนะครับ กับสีขาวไซบีเรียนของ Toyota นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมติดตามในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม